ถึงโยโย่เราขี้ขลาดข้อแรกๆนี่ไม่เอาเลยพาสปอร์ตนี่ไม่จะได้เลยที่ไปมาเลแรกๆที่เขาจะ ตรวจสอบเธอผ่านพาสปอร์ต เหมือนกันกับมายังพาสปอร์ตโยโย่พาสปอร์ตเดี๋ยวจะมาแล้ว ใช้ไม่ได้พาสปอร์ตตัวจะมาแล้วยังไงนี่ ป้าไปแล้วยังนี่ ที่มาลีไม่เผื่อแล้วเพราะบางทีคนที่เราเปล่านี่คนนิดกับเรานั่นแหละหรือว่ากินอ่างตรงนี้ได้เสียได้อะไรได้แค่โนหาไม่ที่เสียไม่ที่ใจนะ ถ้าไม่ผ่านก็ไม่ผ่านเลยอันนี้ว่าจะให้มาจะให้อะไรจะให้มาเรียนเรื่องมายังให้ถูกต้องให้ชัดเจนทุกคน ทุกคน อันนี้นะ ถ้าเราช่างแล้วถ้าเรารู้แล้วเพื่อนเขามาที่เรียนเราไม่สอนเราไม่บอก เราไม่สมบูรณ์หลักมันของเราเพราะเราไม่รักพี่น้อง อันนี้คนรู้ก็จะไม่บาย คนไม่รู้ก็จะไม่บายบนโลกนี้นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรแต่คนจะบายันว่า nak cari sempurna nak selamat nak cari senang tak dunia supaya cari butuh tak pahala tak cah. คนบายันอยู่ว่า จะหาความบายในโลกนี้ในดุนยานี้นี่เหมือนกับหาเหาบนหัวพระ หาเหาบนหัวพระไม่พอ ว่าจะยาวที่มันโกนว่าจะยาวที่มันโกนนะแล้วเราจะไปหาเหาบนหัวมัน ไม่พอ เราเรียนแล้วช่างแล้วอะไรแล้วโยภาษาเราไม่ได้โย เราไม่รู้อะไรนะอ๋อคนอะไรมึงคนรู้จะพวกเรานะมึงโยแต่มึงเลยกูโยภาษากูไม่ได้ถึงแรงพนันกันนี่ไม่ได้ทำไอ้กฎทำไอ้ทางเราขนาดนี้แหละขอว่าให้พี่น้องของเรานี่พยายามมาเรียนเลยมาเรียนมาเรียนมาเรียน นี่แหละพอมาเรียนมายังโทกมายังสักบวชอัลลอฮ์ได้บุญบุตรกติบก็เราจะอ่านกันเดียว แต่ว่าเขาว่าโน่นอับดุลบาซิไม่มายังที่กันอัลลอฮ์หายกับมัน ตรงนั้นวัลลอฮ์อาลัมเลยเนาะ อับดุลบาซิ ก็เวลามายังละอะไรเหมือนกันแต่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เป็นคนกรามัด เนาะอาจารย์นี่เนาะนั่นของนั้นของนั่งน้ำที่บอกว่าอัลลอฮ์ทำได้ทั้งเพศ เราเนี่ยอะไรเราเนี่ยหมดหวัง อย่าหมดหวังอะไรโอ้ยแล้วบวชแต่ละเกียรติเอียดจุดนี้นี่กู50ได้ไม่ฮอดได้มายังถ้าเราไม่มายัง ปล่อยไปแบบนี้แหละ น้องมาแลกทำนรกเขาอะไรก็ไม่มีทางเลยกูนี่นั่นก็เรียกว่าคนหมดหวังกับอัลลอฮ์คนไม่หวังกับอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์จะอัพุนอัลลอฮ์จะอภัยเรา ไม่ได้ อัลลอฮ์กว้างขวาง อัลลอฮ์กว้างขวางตราบใดที่เราตบบัตให้จริงใจความผิดของเราว่าอัลลอฮ์ตะอาลาบอกโปรดปรานหมด อะไรอัตตาอิบูอัตตาอิบูกามันลาซัมบะละ คนที่ตอบัตกับอัลลอฮ์ที่บริสุทธิ์ใจเหมือนกับคนที่ไม่มีบาปสักบัลเล็ต ง่าย นี่ง่ายนะง่ายเรื่องบาปเรื่องฮารามนี่ง่ายเราให้กินกับอัลลอฮ์เลยกันหมดเรื่อง เลยเรื่องหลักของวาญิบเด็กหลัวต้องกอดอ อะไรต้องกอดอของนี้ นี่บางคนอยู่กลัวกับกอดอนี่มันก็จะไม่หันมานะ พออ่านไม่ถูกชัดเจนแล้วโอ้กูต้องกอดอหมดขนาดของฮาลัง มองทุกคน เอามือตั้งหน้าผากอย่างมาเยอะเลย เสือของอัลลอฮ์แหละ ง่ายแต่ว่าจริงๆแล้วอัลลอฮ์จำกัดว่าตั้งเป็นแหล่คนนี้แหละเราต้องนึกถึงเราเอง อัลลอฮ์จำกัดว่าตั้งเป็นแหล่ว่าคนนี้นี่เป็นคนที่สบาย เป็นคนที่ถูกโทษอย่างไรอัลลอฮ์จำกัดตั้งเป็นแล้วอัลลอฮ์ให้เป็นไปตามที่มันตั้งเอาไว้ แต่เรานี่เพียงแค่อุสฮอเพียงให้พยายาม ให้พยายามถึงพยายามหรือกันนี้ไปขีดยางจะเอาให้ได้เบี้ยวันพันกันนี้แต่อัลลอฮ์จำกัดแค่นี้ได้ทั้งนั้น เราพยายามจะให้ได้มายังจะให้สมัยถูกเราดูสิอัลลอฮ์จำกัดว่าอะไรไม่ให้คนนี้สมัยยังถูกมันขี้คลานอะไรมันเป็นไปตามเรื่องของมันแต่ว่าต้องแรงต้องเยี่ยมต้องเตือนเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน เนาะกะเตือนว่า ให้พวกเราทุกคนพยายามอ่านให้ถูกตัวให้ถูกตัวพี่น้องของเราเนาะ หยุดแรงเรื่องบัง อากาศได้ ถึงมา หรอ คอยโต คอยตะละยืดชีวิตของเราได้ มุนโยท่านได้แล้วก็ได้วันศุกร์เลย เนาะเราได้ฟัง
บอก ของบังนั้นอะไร
ได้ไหม
บอกของบังนี่เนาะ
ได้ไหม
ของบังก็เดี๋ยวบอกอะไรไปเลย
ถึงเวลาสลาแล้วเนาะจะบ้าง จะคิดเนาะที่บอกว่าบังอะไรก็ได้จะให้ถูกตัวถึง นะพี่น้องของเราจะบอกว่าบางแอพานี่มันสอนฟาติฮะแต่มันสอนให้บังกัน สอนฟาติฮะทายะแต่มันสอนให้บังกันเพราะอะไรเพราะบังนี่มันแข็ง ชัดเจนชัดเจนเลยถูกกระชัดผิดกระชัด เพราะการบังเอามาใช้ในตะฮยัต ตะฮยัตเป็นรุกุนหนึ่งของการสมายังของการสมายังถ้าบังผิดในตัวแต่ของในตะฮยัตผิดในตะฮยัตจะต้องผิด ขณะนั้นฟังให้ดีที่บังสักที่วันเดียวนะ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ถูกไหมนะ พี่น้องว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร
บอกเขาถูกอะไรแล้ว
ใช่ไหม
บอกเขาถูกอะไรฮะ
บอกคำถูกไม่
ทำไมก็อีถักมาโชค
เอาของนั้นผิด ของนั้นผิดต้องบอกคำถูกของผิดสอนฟาติฮะห์ต้องบอกคำถูกบอกคำผิดสอนอะไรอะไรต้องบอกคำถูกบอกคำผิดว่าดังพนันผิดดังพนันถูก อะไร ขณะนั้นว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรผิดเพราะอะไรอัลลอฮ์มันต้องให้ยาวแบบละเอียดเนาะเนี่ยอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ว่าอันอัลลอฮุอักบัรลามกะฮอลามฮอสัดูอัลลอฮ์ลาเลยสัดูลาเลยฮอนะอัลลอฮุอักบัร เราไม่เอานะเนาะแค่อยู่ว่าพนันให้ยาวที่ไรให้ยาวที่ดอกอัลลอฮฺอักบัรนะ นะแต่ว่าเรานี่ไม่ได้คิดว่าแค่นั้นนั้นแตกต่างเลยสองอันนะไม่ได้ นะ นั่นอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัร อักบัรนะถ้าว่าอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรก็ได้อัลลอฮฺอักบัรุลลอฮ์ก็ได้อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮ์ก็ได้อัลลอฮฺอักบัริลลาห์ทำไมนะ รุลลอฮ์รุลลอฮ์ได้ แล้วไปนะ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อันนี้นะ นี่ของในตะฮิยาตนะของในบังกันยัง อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นี่มันละ ทุกไม้นั่นน่ะนะ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ทุกไม้ ทุกไม้ละ นั่นอัลฮัมดุลิลลาห์บางทุกต้องเป็นดังนี่ เนาะก็ดีแหละ คนว่า ถ้ามันรู้ไม่ทุกอะไรเทกุทำเทกุทุกทั้งเพศแต่คนจะทำทุกทั้งเพศว่า คนอ่านในพนันแรกมันว่าทุกทำไมใครเทรู้ว่าไม่ทุกแต่มันจะทำอยู่เลย จริงแหละอะไรอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ข้างในข้อนี่ไม่ได้เนาะข้างในข้อปลายข้างในข้อลอ ข้างหลัง ลอ เป็นตัวอะไรข้างในข้อเป็นตัวห้า ข้าวฮิตดอกไม่ต้องลอ ไม่ต้องข้าวให้หน้าเลยข้าวฮิตนึงก็เป็นตัวห้าเลย นี่มากนี่ มาก ที่จะเป็นมันนะยิงกองมัดยิงอะไรเลยยิงนั้นเลย นี่จะเป็นขณะที่เขาปลุกของโทษ ของโทษนั่นของผิดเนาะของโทษอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลอ ให้ลมออกให้มากลอให้ลมออกอย่าให้ลมอย่าให้ลมลออย่าให้ข้าไป ถ้าเราจะสังเกตคนเดียวเรา เวลาว่าลอ กับตัวห่อ ลูกกระเดือกไม่งวย ลูกกระหอยไม่งวยลอ ถ้าว่าลอ งวยงวยนั่นก็แสดงว่า มัครัดของห้านะครับไปถูกลูกกระเดือกเพราะมัครัดห้าก็ได้ว่าที่ฮัลกูม อันนี้เราระวังเลยเนี่ยแต่วันนี้บางที่เราอ่านเองไม่รู้สึกนี่ถือว่ายากให้พี่น้องอ่านและให้คนฟัง ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกไม่พนันเราไม่ทักมึงทักกูกันเลยฮะไม่เลยถ้าว่าตัวทักเป็นนี่กูไปทำเองได้เนาะนั่นเนาะลอ ให้ลมให้มาถ้าว่าลอ ลมเห็นหนึ่งครั้งในข้อเป็นตัวห้าก็ใช้ไม่ได้เลยเนาะ นี่ยังไงเร็วๆเลยนะ จะพวกตัวฮอตัวห้าที่เป็นทางใต้ให้ลมออกทางเพนให้ลมออกทางเพนอัลลอฮุม อัลลอฮุมฮุมลมออกอัชฮะดุอันนะมุฮัมอัชฮะดุอัน ฮะลมออกทางเพนนั่นตัวเป็น ฮะหลังคนที่จะพอมันอะไรตรงไหนตรงไหน อัยยะนันบารักตุศอลา อัสสลามุอะลัยกะอัยยูฮันนบี อัสสลามุอะลัยนะวะอะลา อัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัด ที่จะเป็นหมากไงที่จะเป็นหมาก ฮะเอาในกันนั้นตัวห่อให้ลมให้มากลมมาแต่ในลมมาแต่ในออกดู หัน หันใจหันมาแต่ในออกมาแต่ในออกออกไปตะปากไปต้องกระทบตรงไหนแหละอะไรถ้าว่าออกมาแต่ในออกมันจะกระทบไปถึงกระทบก็หอยจนว่างวยฮะอัชฮะดุ ซอลิฮีน เอาตัวห้าฉันไฮน ไฮนแล้วลูกข้อยกหรือฮีนฮีนฮีนแล้วลูกข้อยกหรือมันแตกต่างกันมากเวลาทุ่มตัวห้ากับทุ่มตัวหเนาะทางใต้ทางเป็น อะไรเลย เทโยพิษอยู่เลยเอาสั้นๆสักตัวเลยเวลาก็มัด เวลาก็มัดนี่มันไม่รู้สึกกันเลยอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ฮัยยะอะลัสศอลาห์ อะไรเนี่ยอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ฮัยยะอะลัสศอลาห์เท่าไหร่นะ อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ฮัยยะอะลัสศอลาห์ ลอฮัยยะอะลัสศอลาห์หลังจากลาก็มันยังห่อตัวนั้นเลยแล้วเราทุกห่อใช้ ฮัยยะอะลัสศอลาห์ใช้ตัวเอาตัวห้าก่อนถึงตัวห่อ ถ้าว่าไม่หยุดต้องว่าอะไรล่ะฮูฮัยยะฮูฮัยถ้าว่าไม่หยุดถ้าว่าจะหยุด ฮัยยะอะลัสอะไรกันเนี่ย อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์แล้วหยุดให้มัดเสียฮัยยะอะลัสศอลาห์ได้ไหม นั่นก็จะพอนรอซูลุลลอฮุฮัยยะอะลัสศอลาห์ใช้ตัวห่อกันไปมั้งแม่รอซูลุลลอฮ์ฮัยทุ่มตัวหนึ่ง อะไรอัลลอฮ์ไปสั่งกูกับตัวห้าเลยลอฮัย นะนี่ไม่รู้สึกทางเพศไม่ใช่เราจะว่าคนนู้นคนนี้อะไรใครๆกับมันนั่นแหละนะเรากับมันนั่นแหละคนเตือนมาแต่ละเอียดๆเหมือนกันแหละนะเรื่องนี้นี่นะแต่ว่าพ่อสังเกตมาคิดมาเอามันถูกทางมัน อะไรเราจะอ่านอะไรฮิส อัลลอฮ์มานิรรฮีม อัลลอฮ์มานิรรฮีมไปอ่านกุรอานก็มาอ่านฟาติฮะห์ได้ดิ ชอบใครๆไปไหนก็ชอบ นั่นไม่ถูกว่าไม่ถูกเลยไม่ถูกไงเลยล่ะ ไฮนี่ ฮายอดะตะไฮ นิรไฮ ไม่เอาเลยนะ ถูกไหมถูกกับมันมาเราว่าถูกเลย อัลลอฮ์มานิรรฮีเราว่าถูกเลยมันไม่ถูกนะก็ไม่ถูกก็ไม่ถูก ทั้งหมดนั่นแหละนัสตะไอ ตะไอเราว่าระวังนะ นัสตะไอนัสตะอีนรอฮีมที่เอาขนาดเราเรื่องไม่เปลี่ยนบาเรียนของมันเนาะให้อัสลามากเลยพอตอนที่หลังล่ะ เนาะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม